สปาเกตตี้คาโบนาร่าปลาร้าเบคอนเนื้อ ฟังดูเหมือนขัด แต่เอาจริงลงตัว แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนมีหรือเปล่า ผมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยกิน ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เลียนแบบใครนะ ผมก็คิดขึ้นมาเอง
สปาเกตตี้คาโบนาร่าปลาร้าเบคอนเนื้อ อร่อยนะ
ถ้าใครชอบกินเนื้อแล้วยังไม่เคยมาลอง แนะนำต้องมาร้านนี้ เป็นร้านฮาลาล มีเนื้อทุกส่วนหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกกิน Steak เนื้อเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย่างด้วยเตาคามาโดะ เป็นเตาถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นนี่หอมฟุ้ง ที่นี่มีชื่อร้านว่าตุ๊กแกอวกาศ Steak ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ เมนูที่ร้านก็มีให้เลือกเยอะมาก อย่างวันนี้ที่มาทางร้านได้มีเมนูเข้ามาใหม่ อย่างจานนี้ไม่น่าจะเข้ากันได้ พอกินเข้าไปคือดีเลย เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าปลาร้าเบคอน กินเข้าไปจะนัวๆ จะมีกลิ่นปลาร้าอ่อนๆ กินแล้วไม่เลี่ยน ยิ่งกินคู่กับเบคอนเนื้อคือลงตัวสุดๆค่ะ หม้อนี้ก็จะเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อคารูบิ เนื้อนี่ยังนุ่ม ส่วนตัวน้ำซุปสดอร่อยมาก และก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งเนื้อชาโรเล่ ลูกชิ้นเนื้อแท้ๆก็มีมาค่ะ จานนี้ หกสิบเก้า บาท มาร้านเนื้อก็ต้องสั่งสเต็กด้วย จัดมาเป็นเซตสเต็ก ribeye กระทะร้อน ย่างด้วยเตาถ่านคามาโดะอร่อยมาก ส่วนจานนี้กระเพราเนื้อแองกัส full option ผัดด้วยกระทะเหล็กไฟแรงดันสูง จะได้กลิ่นของเนื้อและเครื่องเทศชัดเจน และหอมกลิ่นกระทะอ่อนๆ เซตนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทกะหล่ำปีผัดน้ำปลากระทะร้อน เก้าสิบเก้า บาท รสชาติดีมากค่ะ และสินค้าเรือธงของร้านตุ๊กแกอีกหนึ่งอย่าง เป็นไส้กรอกเยอรมัน ทางร้านทำเอง เมนูนี้แนะนำต้องลอง เด็ดจริงค่ะ ราคา สามร้อยสิบเก้า บาท ที่ร้านเปิดเที่ยงถึง สามทุ่ม พิกัดถนนสามัคคี ระหว่างซอย สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ